สวัสดีค่ะ แม่น่ะสิเอาหมอนให้ป๊าป๊าอยู่น่ะ แม่น่ะตื่นมาทันป๊าป๊าเลย อืม เอาหมอนเอาหมอนเอาหมอนไปนอนอีกบ่ฮะ
เอาเอาทำอะไรล่ะคนนั้นเอาเอา โอ้เอาเอาเป็นอะไรเลยนะเป็นอะไร
ตั้งสวัสดีค่ะ ตั้งสวัสดีค่ะ ตั้งก็สวัสดีค่ะตั้งก็สวัสดีค่ะ
เออถือว่าเชอจังเลยล่ะคนนี้เหรอ
แม่นะแม่ก็ถือหมอนนะถือหมอนให้ผู้นั้นถือหมอนให้ผู้นี้ไม่ไผเอา
โอ้ก็สวัสดีครับแล้วปะโอ้
ดิกสวัสดีค่ะดิกะนี่ดิกะสวัสดีค่ะเพราะว่าตื่นแต่เช้าเลย
โอ้ก็สวัสดีครับละโอ้โอ้ก็สวัสดีละตอนเช้าเช้าละโอ้อืมทำไมป๊าป๊าตื่นแต่เช้าจังเลยล่ะวันนี้ล่ะ
แม่นแม่นเลยสิแม่นก็สิเอาหมอนตีหัวบ่อ้วนเลยบ่อ้วนมันตื่นสวยมันคือแว่นนะแว่นตื่นแต่เช้าเลยแว่นน่ะ ไปหาเลาะเล่นดีว่าเอาหมอนไปนำเลยไหนโอ้ เอาหมอนไปนำดีว่า ไปใช้ว่าคือมืดแต่ว่า แนมไปหันก็มืดแนมไปนี่ก็มืดเอ้า โอ้ยจะมันจม ดังอย่างแลนนำมามาหาตังเธอเลยอ่ะโอ้ย อืมสวัสดีค่ะโอ้ย
ทำไมเจ็บขาคนนี้นี่น้ำหนักตัวมันเยอะเหรอ
ตังอะน้ำหนักโตว่าได้หลายปานนั้นจะสิมาเว้าบาปตังไหนโอ้ยแค่หนักสามสิบกิโลแค่นั้นเอง <laughs> ตังกินน้ำก่อนนะโอ้ น้ำคือห่อนแต่ว่า
ขามันสั้นเนี่ยขนมันย้อยลงเนี่ย ขนมันย้อยลง
คนตังก็ช่วยเพราะว่าตังเป็นคนช่วยแห้งแล้ว
โอ้ก็ขี้เกียจจังเลยละโอ้ โอ้ก็ขี้เกียจแล้วโอ้ก็เสียสละให้ไม่ดิกไม่ดิกเข้าไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ
โอ้ยเหยียดแข้งเหยียดขาแต่นะ ทำไมวันนี้ขี้เกียจตื่นเหรอ
โอ้ก็ขี้เกียจตื่นอากาศมันร้อนโอ้เป่าพัดลมทั้งคืนเลยละวันนี้นะ
ลงมาตี ตีสาม ว่าจะมาปิดให้เห็นพากันนอนก็เลยไม่ปิดให้
อืมมันร้อน โอ้ก็ร้อนมากๆเลยปะปะก็ไม่ต้องมาถอดมาปิดอะไรให้โอ้เลยนะโอ้เพราะว่าโอ้เราก็อยากนอนเป่าพัดลม เย็นๆสบายๆเลย
ปิดอุ้มว่าเปิดประตูมา
อืม
ก็ไม่ปิด ทุกทีแกจะปิดแล้วนะ
อืม ถ้ามันนอนแกก็ปิดแต่ถ้ามันไปเลาะก็ไม่ปิด
ก็เมื่อคืนแบบพ่อโอ้ก็ไม่มาหาเลยแล้วพ่อบุญรอดไม่เห็นมา พ่อบุญรอดไปไหนก็ไม่รู้เมื่อคืนน่ะไม่เห็นมาเลยล่ะ โอ้ก็ไปส่องหานิดหน่อยแล้วก็มานอนเนาะ เพราะว่าเตาพัดลมเย็นสบายเลยล่ะ
ป้าป้ามามาคุยนำแว่นแว่นน่ะบ่อยากคุยนำแล้วเด้อ อยากคุยนำอะไรคือว่า คือว่าแกงหางดิกๆอยู่หั่นน่ะ นั่นแม่นน่ะงอนได้ไหม แม่นน่ะงอนเลย ขอหมอนได้ไหม ขอได้ไหมหมอนนี่ เอาหมอนใบใหม่
หมอนใบใหม่แม่ไม่ได้เย็บให้เลยเนี่ย
แม่นน่ะอยากได้ใบนั้นน่ะยายให้แต่ใบนี้แม่นน่ะบ่อยากบ่อยากได้บันไดเลยแม่นน่ะ มาเออ มาเออมันขี้คร้านป่ะป้า ไม่ว่าเออได้บอกเออมันขี้คร้านมันคือแว่นเลย
ลูกมาอยู่ใช่
อืม ลุกมากกับมานอนนั่นสินะ ก็โอ้มันไม่ได้ขี้เกียจสักหน่อยหรอกโอ้
ไม่ได้กะเกาจังวันนี้ไม่ได้จะอาบน้ำ ตั้งตั้งขาตั้งขา ตั้งขาตั้งขาเอาไว้เอาสิมาว่ามันตังหลาย เอออีอืดมันขึ้นนะป้าว่า ป้าว่าอีอืดมันขึ้นนะป้าว่า
เครื่องซักผ้าขึ้นอีกแล้วนะคะทุกคน อืดๆแล้ว
ป้าว่าจะมาทายตังหลายตังก็อายคนนะตังมีขี้ตาตอนเช้าอะตัง เออตังมี <laughs> ตังก็มีขี้ตาตอนเช้านะ ตังว่าตั้งแต่เอาขี้ตาออกเลยอะ
เดี๋ยวค่อยต่อนะ เดี๋ยวค่อยต่อนะมันเสียงดัง เออเออเออ เดี๋ยวค่อยต่อเดี๋ยวค่อยต่อคลิปนะมันเสียงดังนะ เดี๋ยวให้แม่ปั่นผ้าเสร็จก่อนนะ
อืมป้าว่าจังมาต่อก็ได้ป้าว่า ประมาณเสียงดังเดี๋ยว เอฟ ซี หนวกหู
เออ
ลงมาก่อนก็ยังลงมาด้วย
ก็จะลงมาก่อนตัว
ป้าเจ้าหนวกหูหรอเออจังสีได้ไหมเออจังสีได้ไหมตังกันหนวกหูคือกันนะป้าป้าเลย หนวกหูแห้งอ่ะ เฮ้ย ก็ยังชั่ว ก็ยังชั่วเลยแบบนี้เลย ไม่มันคือคันหูดังเลยวะเฮ้ย โอ้ยคันหูดังมันคือเหม็นตะพาดิ
หน้าบ้าน
นั่นนั่น นั่น นั่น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 บ่ได้ว่าหยัง <laughs> ห่วยประมาณนี้บอกแล้วนี่ตกใจเว้ยเลยที่แบบนี้
มาหาแว่นหน่อย
แม่นมาหาแม่นแน่แบบว่าไม่คุยแต่กับพี่ตังมาคุยน้ำแม่นเลยแม่นก็อยากคุยนำอยู่อะเว้ย
แว่นก็เรียกกันเลยเหรอเนี่ย
แว่นน่ะเอิ้นเลยอะแว่นน่ะเพราะว่าแบบว่าบ่มาหาแว่นแว่นก็เลยเอิ้นเลย
โอ้ไม่มาคุยกับโอ้เลยเหรอโอ้ก็จะคุยด้วยอยู่เหรอ อยากคุยนะมียังมีแต่นอนนะชูนี่ มีแต่นอนนะชูนี่ ก็โอ้ก็อยากคุยอะไม่ดีแก
ดีก็บ่อยากคุยกับไผแล้วเพราะว่าดีคันแฮงมีแต่คันกับคันน่ะตอนนี้
ใจเบิ้ง ใจเบิ้งกันนะ ขอดูหน่อย มิกกี้ดิกกี้ขอดูหน่อยเร็ว ขอดูหน่อยมันเป็นอะไร ทำไมมันเกาจังหึ
ทำไมเสียงมันใหญ่จัง
หึ หึ
เจ้าเสียง
แม่นน่ะมันบ่ได้เสียงใหญ่อะยายแม่นเป็นคนเสียงสวยซื่อๆ เวลาเว้ามันก็แค่ออกใหญ่ๆนิดหน่อยกังวานกังวานนะ
เวลามันเรียกเดี๋ยวโอ้ แต่โอ้เสียงเล็กนะ
โอ้เสียงกระเทย
โอนเสียงกระเทย
โอ้ไม่ได้เป็นกระเทยนะ โอ้ไม่ใช่กระเทยแล้วป๊าป๊า จะมาหาว่าเป็นกระเทยได้ยังไงล่ะ
แม่นน่ะเป็นคนแม่นน่ะเป็นคนสวยอยู่บ่ยาย แม่นเป็นคนสวยบ่อ้วนบ่ยาย แม่นอ้วนอยู่บ่ยาย แม่นลดหุ่นแล้วเด้ยาย
เอานอนหนุนหมอนหน่อยนี่ เสียดายหมอนไม่หนุนมัน เอา เอา <laughs> ตุมง
ไม่ขอบคุณป๊าป๊าหลายๆเด้อที่เอาหมอนมาให้แว่นนอนนะแว่นแว่นก็นอนสบายสบายแบบนี้เลยเว้ย
เอาหมอนมาไว้เฮ็ดหยังบ่นอนบ่หมุนเนาะ
เพราะว่าหมาบ้านนี้ชอบหวงหมอน
ชอบหนุนหมอนน่ะ แว่นน่ะมักหนุนหมอนนะแว่น แว่นก็สิเอาหมอนไปนำทุกที่ทุกหม้องเลยเพราะว่าหมอนเป็นของโปรดของแว่น <laughs> โอเคสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนปิดคลิปให้ก่อน โอเคสวัสดีค่ะแว่นสวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกับแว่นคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเฮ้ยแว่น ถูกต้องแล้วค่ะป๊าป๊า
โอ้ก็จะโอ้ก็สวัสดีครับเป็นเหมือนกันแหละโอ้ทำไมไม่มาหาโอ้ทุกทีล่ะอ่ะโอ้สวัสดีครับหน่อยเร็ว โอ้โอ้สวัสดีครับก่อนโอ้งอนเหรอโอ้สวัสดีครับหน่อยโอ้โอ้สวัสดีครับเหรอโอ้
รู้ว่ามันอ่อน
เดี๋ยวเจอกับ เดี๋ยวก็เจอกับโอ้ใหม่คลิปหน้านะครับละโอ้ละโอ้สวัสดีครับ
ได้เลยเก่งกีตาร์ดี